ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Benelli Keeway ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Napoleon Bob 250 เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่อินโดนีเซีย ในงานอินโดนีเซีย International Motor Show 2025 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 เปิดราคาค่าตัวอยู่ที่ 82 ล้าน8แสนรูเปีย คิดเป็นเงินไทย 170,000 บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน 1 บาทต่อ 486 รูเปียครับ สื่อมวลชนของอินโดนีเซียได้มีการรายงานข่าวเปรียบเทียบว่า ราคาค่าตัวของมันนั้นใกล้เคียงกับ Honda Monkey 125 ที่ส่งไปจากเมืองไทยไปขายที่นั่นในราคา 87 ล้านรูเปีย คิดเป็นเงินไทย 179,000 บาท ก็จะเห็นได้ว่า Napoleon Bob 250 ถูกกว่า Monkey 125 ที่อินโดนีเซียนะครับ ประมาณ 9,000 บาท นับเป็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Benelli Keeway ที่อินโดนีเซีย กับการเปิดตัวเจ้า Napoleon Bob 250 ในครั้งนี้ ในช่วงปีพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา ผมได้มีการรายงานข่าวมาอย่างต่อเนื่องว่า Benelli Keeway ในเมืองไทยก็มีแผนจะเปิดตัวทั้งนโปเลียน 500 รวมถึงนโปเลียนบ๊อบ 250 แต่สุดท้ายก็มีการปรับเปลี่ยนแผนเลื่อนมาเปิดตัวกันในปีพ.ศ. 2568 มาถึงชั่วโมงนี้คงต้องมาติดตามกระแสข่าวในเมืองไทยกันต่อไปครับว่า Keeway เมืองไทย จะสามารถเปิดตัวได้ในช่วงเวลาไหน หรือจะมีการปรับเปลี่ยนแผนอย่างไร ซึ่งผมเองก็แอบมีความคาดหวังครับ เรื่องของการเปิดตัวรุ่นนโปเลียน 500 เป็นความชื่นชอบส่วนตัวกับรูปแบบดีไซน์ของนโปเลียน 500 นั่นเอง ส่วนเจ้านโปเลียนบ๊อบ 250 คันนี้มันมีจุดเด่นก็คือเรื่องของรูปแบบดีไซน์ในภาพรวมของตัวรถ ซึ่งมาในสไตล์ bobber กับเครื่องยนต์ V-Twin Single Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ แต่ว่าเสื้อสูบมีการดีไซน์คลีบระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้ความสวยงามโดดเด่น ปริมาตรจริง 249 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 25.8 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 25 นิวตันเมตร ที่ 5,500 รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับเคลื่อนด้วยโซ่ 6 เกียร์ มี Assist and Slipper Clutch รวมถึง Traction Control ไฟหน้า LED รูปทรงตัว V ให้ความสวยงามโดดเด่น ขณะที่ชุดเรือนไมล์เป็นแบบ TFT ทรงกลม ให้ความคลาสสิกสวยงาม เบาะนั่งเดียว เตี้ยเพียง 750 มิลลิเมตร จุดที่หลายคนชื่นชอบก็คือ ช็อคอัพหน้าเป็นแบบ telescopic Hotsack Multi-Link ซึ่งมันจะมีกระบอก telescopic เหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไป แต่เสริมด้วยคานอลูมิเนียม และช็อคอัพ coil spring อีกสองข้าง ซึ่งจะให้ความโดดเด่นและแตกต่างจากช็อคอัพแบบ telescopic ธรรมดาทั่ว ๆ ไป ช็อคอัพหลังคู่ coil spring multi-link เช่นกันครับ วางเอียงเอาไว้ใน swing arm รูปทรงสามเหลี่ยม มีแขนลิงก์ยึดจับกับช็อคอัพให้การซับแรงสะเทือนที่ดีกว่า ดิสเบรกหน้าเดียวของเบนด้า radial mount 4ลูกสูบต่อข้าง ขนาดจาน 300 มิลลิเมตร ดิสเบรกหลัง 2 ลูกสูบ ขนาดจาน 240 มิลลิเมตร พร้อม ABS 2 Channel ยางหน้า 130/80 ขอบ 18 นิ้ว ยางหลัง 160/70 ขอบ 18 นิ้ว มาถึงตรงนี้ผมเองก็อยากเห็นนะครับว่า Benelli Keeway ในเมืองไทย จะทำการเปิดตัวทั้งนโปเลียนบ๊อบ 250 นโปเลียน 500 คุณผู้ชมคิดว่าราคาของเจ้านโปเลียนบ๊อบ 250 คันนี้ ที่อินโดนีเซียวางไว้ 170,000 บาท ถ้ามาขายในเมืองไทยราคาเท่าๆกัน จะโอเคหรือไม่ เรื่องราวเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ